เพิ่นอิ่มเพิ่นเบิ่งดูดีวันเถาะคือสิเกี่ยวกับเพิ่นมาขอมื้อนั้นล่ะมาเว้าให้ฟังนั่นล่ะ
อืม บ่ บ่ได้ก้มตูหมูบตีมีบ่ได้ก้มกูสู้มาน้ำตาบ่ไหล
บ่มาเที่ยวนี้เงยหน้าเงยหน้าตัวก็เบิ่งคักๆเนาะก็ข้องใจนะเพิ่นเป็นหยังคือพากันมาให้มาฮ้องมาเที่ยวก่อนน่ะสามคืนก่อนติดๆมาเที่ยวนี้เพิ่นเป็นหยังค่อยผ่องใสกระดอกกระเดียว่าซั่นพอเห็นแล้วก็เลยอ้าวเพิ่นก็บอกบอกนั่นแหละถ้าเว้าไปอาตมาสิผิดบ่นี่ตามคำเว้าของเพิ่น
เอาก็เว้าโลดแหล้วเนาะปู่เนาะ
เพิ่นก็บอกว่าหนึ่งถึงเก้าระวังศูนย์เพิ่นว่าจังซั่น
เพิ่นสิเพิ่นจังไดคือให้จังซั่นเนาะหนึ่งฮอดเก้านี่มันเลขบ่น้อยโตเด้ปู่
อือ อืม
เฮ้ยสิเป็นหนึ่งเก้าศูนย์โลดบ่หึ
จังว่าหนึ่งถึงเก้าระวังศูนย์
ศูนย์มาแห้งสมอ
อืม
อืมอันนั้นอันนั้นอาตมาบ่ทราบหรอกอันนี้เพียงแต่เว้าตามความฝันก็เลยสิถามโยมมันได้โตตรงกันคือจังอาตมาบ่คือจังอาตมานิมิตเห็นบ่ซั่นน่ะ
อืมเพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกจังซี่ได้บอกเป็นตัว
สิถามย้อนกลับน่ะ เออ
เลขรวมเพิ่นบอกบ่นี่
เพิ่นก็เขียนว่าศูนย์เจ็ดเมื่อกี้ว่าเขียนต่อเพิ่นก็เว้าออกมา
อืม
ว่าศูนย์เจ็ดเพิ่นหนาเพิ่นหันหน้าเข้าหากันก็บอกว่าศูนย์เจ็ดแต่ว่าหน้าเพิ่นน่ะคมหน้าเพิ่นน่ะเบิ่งดีหน้าขึ้นหน้าคือยังเป็นเทพธิดานี่เทพบุตรเทพธิดานี่ผ่องใสมาบ่มีราศีเศร้าหมองเลยเพิ่นก็มาตอกย้ำแค่นั้นล่ะหนึ่งถึงเก้าระวังศูนย์นะว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม อ้าวสิลงจังไดบัดนี้เลข
อืม
เลขเลขที่เห็นที่แรกนี่ก็ลงเอาเลขที่เห็นที่แรกก็ลงไว้เนาะส่วนเลขที่เพิ่นมาตอกย้ำเพิ่นบอกว่ามันบ่แม่นเลขนี้สมว่าเพิ่นว่าปู่เฮ็ดจังได
อืม เพิ่นเพิ่นก็คล้ายว่าในในจิตของอาตมานี่คล้ายๆว่าบ่แม่นตัวนี้แต่ในจิตของอาตมานี่ที่ได้มาที่เบิ่งมาที่แรกมันเป็นตัวนั้น
เปลี่ยนเป็น
เป็นเป็นเลขตัวนั้นเป็นเลขเก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง ปู่เห็นปู่เห็นที่แรกนี่เห็นเป็นหกห้าสอง
แล้วก็หกห้า อืมเก้าห้าสอง
เพิ่นก็เลยมา เพิ่นก็เลยมาตอกย้ำว่าเลขนี้มันบ่แม่นเด้อสมว่าเฮ็ดจังได
อืม อืมเก้าห้าสองกับหกห้า
อืมครับ
มาเที่นี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็มาตอกย้ำหนึ่งถึงเก้าระวังศูนย์
หนึ่งถึงเก้าระวัง
ข้างล่างก็เห็นเป็นศูนย์เจ็ดสิว่าล่างได้บ่ซั่น
หนึ่ง
ก็หมายความว่าเพิ่นเขียนแค่จังซั่น
โอ้ยอยากแล้วอยากกำลังจะบนแล้ว
หนึ่งถึงเก้าระวังศูนย์จะเป็นหนึ่งเก้าศูนย์ตัวบ่ค่ะปู่
ก็สิ
จักแล้ว
หนึ่งถึงเก้าระวังศูนย์
หนึ่งถึงเก้าระวังศูนย์ว่าซั่นเพิ่นว่า
หนึ่งเก้าศูนย์
เขียนเขียนเอาหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งถึงเก้าเนาะ
เออหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์หลดไปเขียนจะเขียนยังไงล่ะเขียนจังซั่นหนึ่งเก้าศูนย์เขียนซั่นโลด
เนาะ กับล่างศูนย์เจ็ดบ่ค่ะปู่
สองตัว
อ๋อล่างศูนย์เจ็ด
สองตัวทั้งไต
อืม อันนี้สามตัวนี่หนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์
เพิ่นมาหลายๆคืนเพิ่นบอกชื่อบ่ปู่นี่ว่า
บ่บอก
ฮะ
เพิ่นบ่บอกชื่อ
อืม
เพิ่นก็เคยเว้าให้อาตมาฟังมันมันมันมาไม่หลายคืนหรอกเพิ่นเว้าว่า ว่าจั่งใดล่ะ หน้าเพิ่นสดใสแล้วเพิ่นก็มาเว้าว่าจั่งใดอาตมาก็นึกบ่ออกดอกเพียงแต่จำคำว่าเพิ่นว่าถ้าหากมีร่างทรงมีหยังมามาเบิ่งนั่นเพิ่นสิมีคนที่เป็นบุญบารมีที่เคยสร้างเคยสร้างกุศลร่วมกับเพิ่นแต่ชาติปางก่อนเพิ่นก็สิมาบอกนั่นบอกนี่ดอก
โอ้ให้ว่าเพิ่นบอกว่าสิมีผู้มีบารมี
อืม อืม
อ่าหมายถึงว่าสื่อสารกับเพิ่นได้นี่หมายถึงร่างทรงเนี่ย
อืม เออ เคยสร้าง
สิมีผู้เข้ามาช่วยเฮ็ดช่วยสร้างน่ะบ่ปู่
เออ เคยสร้างบุญสร้างกุศลกับเพิ่นแต่ชาติปางก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เจ้าบ่ต้องรู้ดอกว่าอัดไอ้ว่าไอ้ผู้ผู้ข้าเป็นผู้ใดนะว่าเพิ่นสิมีคู่บุญของเพิ่นมาอีกเที่ยหนึ่งอยู่
สิมาบอก
อืม สิมาบอกสิมา
ว่าเพิ่นมาจั่งใดจั่งใด
เปิดทางให้สิเป็นจั่งใดมาจั่งใดเออ
ประวัติน่ะ
จั่งใดเพิ่นก็บ่เว้าให้ปู่ฟังเพิ่นก็บอกแต่ส่ำนี้เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็หายแวบไปแล้วแต่หายแวบไปแบบเก่า
ปู่มีความคิดเห็นว่าจั่งใดบัดนี้ในส่วนตัวเลข
ส่วนตัวเลข
ระหว่างชุดแรกกับชุดสองคือจั่งใดสิเอาจั่งใด
ถ้าหากเอาความมั่นใจของปู่ถ้าหากว่าบารมีเพิ่นหน้าเพิ่นผ่องใสบ่เศร้าบ่หมองซั้นก็ก็สิตามเพิ่นอยู่
เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วเนาะ
เป็นนิมิตหมายที่ว่า
อืม
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้ว
สุดยอด อืม แต่ว่าของอาจารย์นี่ที่ได้มาเที่ยวแรกก็มั่นใจอยู่เดะ
ค่ะ
มั่นใจอยู่ตัวเพิ่นให้มานี่มันยังมั่นใจอยู่บ่อยากให้ถิ้ม
มันเป็นไปได้เนาะเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะเพราะฉะนั้นก็เขียนลงให้
อืม
เอฟ ซี เบิ่งทั้งสองอันนี่ล่ะเนาะถ้าผู้ใดมักตัวใดก็ว่ากันไปนั่นตั่วอืมแต่ว่าเพิ่นเพิ่นสิมาให้เฮ็ดให้สร้างเพิ่นก็สิบ่ให้ถูกอยู่บ่เพิ่นสิมาให้เฮ็ดให้สร้างสถานปฏิบัติธรรมอืมสร้างบุญสร้างบารมีเพิ่นเพิ่นก็สิบ่ให้ถูกอยู่บ่แต่ว่าเว้าพื้นว่าหนึ่งเก้าศูนย์ว่าติกับศูนย์เจ็ดว่าติบ่
อืม
อืม
เพิ่นก็บอกส่ำนั้นล่ะโยม
ครับ
อันที่ตัวเก่านี่เราก็เอาไว้แนมเลยเนาะ
อืม
อันสอเก้าห้าสองนี่เนาะ
ครับผม ก็ให้เอาไว้จั่งซี้แหล้วให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเอาเองเนาะ
กับ หกห้านี่แหม
คือเลขได้อยู่จุดนี้อะนะ
อา
อือ
ก็คือ
เลข
เลข
ให้เพิ่น
เลขได้
ได้อยู่
เบิ่งโลดแม่น
อยู่นี่
อยู่นี่เลยเนาะ
ได้อยู่จุดนี้แม่นค่ะ
อือ
ตัวที่ปู่ไปเบิ่งที่แรกมันเป็นเก้าห้าสองกับหกห้าเนาะ
ขึ้นแรก
เออบัดเพิ่นมาตอกย้ำเพิ่นบ่เพิ่นก็มาว่าที่เจ้าเห็นน่ะมันบ่แม่นตัวนั้นที่จริงแล้วมันแม่นตัวนี้มันเป็นหนึ่งเก้าศูนย์กับศูนย์เจ็ดบ่วะ
อาจสิซ้อนเงื่อนเราก็ได้เดะ เอาให้เป็น
หมายความว่าจั่งใดเพราะฉะนั้นนี่เราอย่าถิ้มจักอันเถาะ
แม่น
อืมเพื่อความมั่นใจ
เนาะเพราะว่าเลขมันก็บ่ได้หลายตัวนะ
อา
ถ้าสมมุติว่าเราถิ้มไปสมมุติว่าออกชุดนี้เพิ่นอาจสิบังไว้ก็ได้แม่นบ่ซั้นอืม
แม่น สิ เสียดายนำก้นเนาะ
แต่ว่าข้อสำคัญนี่ เพิ่นมาว่าสิมีผู้มีบารมี
อา
เป็นร่างทรงนี่มาสื่อสารมาสัมผัสกับเพิ่นนี่นะ
อืม
อ๋อ
ปานใดสิมาทีนี้นะคือนานมาแต่ผู้สิมาก็ได้จักผู้สิมาเป็นหน้าตาจังไดคันคันคันเห็นผู้สั่นผู้มาสั่นมาทรงนี่เพิ่นสิร่วมบารมีกันนะร่วมพลังกันนะสิคิดว่าสิสิแรงมากๆเลยแต่ว่า เอฟ ซี ก็ฟังแล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไปไกลๆเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมเพื่อที่ให้ไปฮอดไปถึงร่างทรงที่เป็นคู่บารมีเพิ่นเนาะแม่นบ่ปู่
แม่น
แชร์ออกไปหลายๆครับอ่าพอร่างทรงเมื่อใดเนี่ยเพิ่นว่าจั่งใดก็ปู่ว่าคันคันพ่อร่างทรงนี่เมื่อใดสิ
เพิ่นสิรู้เลยว่าเพิ่นเป็นไผมา เพราะว่าเพิ่นเคยตั้งสัตว์อธิษฐานฐานกันไว้แต่ชาติปางก่อน
ครับ
เคยคือผู้มีบารมีกับเพิ่นน่ะ เพิ่นมาเพิ่นสิมาบอกมาหยังหมดพู้นน่ะ
ครับ
ผู้เพิ่นสิมาเป็นร่างทรงอยู่นี่ สถานที่หม้องนี้พร้อม เจาะจงหม้องนี้พร้อม
ที่ไปที่มาเป็นจั่งใดสถานที่หม้องนี้เป็นอิหยังเพิ่นสิบอกเบิด
อืม เพิ่นสิบอกเพิ่นสิมาบอกเลยโดยมาบอกโดยตรง
อืม
เพราะครูบารมีเพิ่นเพิ่นเคยสร้างสมบุญบารมีกันมา จั่งเฮาเจ้าข้อยเพียงเปิดเป็นแนวทาง
ผู้ใด ผู้ใดแม่นเพิ่นสิรู้เองเนาะ
ตัวเฮาเจ้าข้อยนี่เปิดเป็นแนวทางเป็นการ
แม่นบ่ล่ะ ร่างทรง
อ้าว
ชักจูงเพิ่นมาซื่อๆให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันซื่อๆ
อ้าว
คนเข้าตาไป
แต่ว่ามันบ่แม่นความบังเอิญที่ที่ปู่ก็ได้มานั่งภาวนาอยู่นี่แล้วก็มาแต่ผมมานั่งอยู่นำปู่นี่เนาะพระสามรูปมานำกันบ่มีไผฝันเกี่ยวนี่มีแต่ปู่หั่นเดะเออมันบ่แม่นความบังเอิญนี่เพราะฉะนั้นนี่สิได้เฮ็ดได้สร้างสถานที่แห่งนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมหรือไม่นี่ก็นี่ล่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันต่อไปถ้าเบิ่งว่าเพิ่นว่าสิมีร่างทรงเข้ามาน่ะสิสิมีเข้ามาบ่อืมสิมีผู้เข้ามาเปิด
จ้า
เอ่อเปิดบวงสรวงเปิดอิหยังจั่งให้บารมีเพิ่นบ่นะสร้างสมบารมีเพิ่นขึ้นมาอีกบ่นะแต่แต่เก่าของหมู่นี้เนาะของเดียวบ่เห็นเนาะมันเป็นไปได้เบิดล่ะปู่เอ้ยเอาบัดนี้เอ้าอันนี้เพิ่นมาท่าดูดวงนั่งซบรบอยู่นั่น
อืม
เพิ่นบ่ทันดูบ่ปู่หั่น
บ่ เพิ่นกำลังเว้าหยังกันบ่อยู่ เพิ่นว่าสิถามนั่นถามนี่ก็ทันได้ทันได้เออออห่อหมกอยู่ ก็สิเริ่มเบิ่ง
ให้ว่าแต่เช้าเข้ามานี่เข้ามาหลายคนแล้วบ่ที่เข้ามาดูดวง
เขามาหลายแล้วแต่ว่าของเพิ่นผู้หลังมาเที่ยวหลังนี่ยังทันได้นั่นกันอยู่ ก็เบิ่งไปแล้วหลายรายแล้วล่ะ ก็มีหลายรายแล้ว
ผมว่ามันไม่ออกแม่ตนมาจังจังหันจังเพี้ยนบ่ได้แท้มาท่าดูดวงซั่น
อืม อืม ถ้าเบิ่งดวง ถ้าอยู่นี่ก็เบิ่งดวงก็เบิ่งให้ไปหลายคนแล้วล่ะ
จั่งซั้นตัวปู่จะดูแม่นหลายมันก็เป็นซั้นตัว
โอ้ยตาม
ดูว่ามันตาเห็นว่าซั้นผู้หนึ่งดูดวงแล้วย่างย่างออกไปจั่งว่านั่งไอ้บ่แม่นนั่งดอกย่างไปน้ำตาไหลไปนำทางมันสิแม่นปลื้มใจหรือสิแม่นคิดอิหยังมากมายอิหยังหรือจั่งใดบุผม
ช่วงถูก
ยืน ผมยืนถากหญ้าอยู่ข้างหน้าพู้น
อืม
สิแม่นดูดวงนำปู่ไปเห็นหน้าสีหน้าสีเศร้าๆน้ำตาไหลไปสิแม่นคิดอิหยังบุก็บ่จัก
อืม
เอา เอาตัวเอาส่ำส่ำนี้ล่ะโยมเอา
อืม
ค่ะ
เอาส่ำนี้ล่ะผู้เพิ่นมาท่าดูดวงมันก็สิได้ดูดวง
อืมอืมอืม
แต่ผู้โทรมานี่ก็แซวซ่าดีเดี๋ยวนี้โทรมาน่ะก็ได้
จังวะ
รับสายให้ปู่มื้อเช้าอยู่ สามสี่ สาย
เอาเท่านี้เนาะ
เอา
วันนี้ก็จะรบกวนปู่แค่นี้เนาะค่ะวันนี้
โชว์ตัวเลขให้เพิ่นแคปจอได้ล่ะพอแล้วก็ได้
เดี๋ยวเอาตัดแปะได้บ่
เออตัดแปะเอา
ค่ะ
ตัดแปะโลด
วันนี้ นะ
จบเถอะแม่
อืม